ทำไมตัวเอง กินคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวเขากินเป็นเพื่อนนะ เฮ้ยนั่นไง ตายแน่มึง ชู้ โอ้กระโดดสับกระโดดสับกระโดดสับนี่ชนะเฉยโอเคครับผมประมาณนี้เลย โอ้ หกสิบเฟรมตายกี่ตัววะ ตายสองตัวเหรอ สวยงามมาก อืม แบ็คโอ้โห สวัสดีครับวัยรุ่นไฟไฟไฟเอ็มทุกคนวันนี้นะครับผู้ adpok ก็จะมา รีวิวสเปคคอมตู้ปลาแต่งเต็มแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะ แต่ เดี๋ยว adpok จะทำคลิปแยกแล้วกันนะครับถ้าใครแบบไม่ได้ไม่ได้แบบอยากเน้นสวยแบบนี้อยากเน้น performance เลยไม่ได้แบบเอาชุดน้ำไม่ได้เอาไฟวิ่งฟุ้งฟิงนะเน้น ซี พี ยู แรมการ์ดจอจะตกที่เท่าไหร่นะครับแบบเน้นสวยด้วยเฮ้ยไม่ใช่แบบว่าเครื่องนึงเน้นสวยเครื่องนึงเน้น performance นะครับเพราะว่า adpok พูดอย่างนี้เพราะ adpok จะลงแยกกันสองคลิปแล้วกันนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดู กราฟิกที่ adpok ตั้งค่าครับผม Full เอช ดี แล้วก็ปรับสุดเลยนะสเปนนี่แรงอยู่แล้วนะครับปรับสุดยังไงก็ลื่นหัวแตกนะ แนะนำใช้กับหน้าจอ สอง เค นะครับจะได้เห็นภาพที่สวยงามแล้วก็เล่นลื่นด้วยแต่ถ้า Full เอช ดี ก็ได้เช่นกันเน้น frame rate นะครับนี่ frame rate ที่ได้ครับผมตรงนี้คนก็มีพอสมควรเลย frame rate ที่ได้ครับหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม เล่นลื่นแน่นอนนะครับเฮ้ยโอ้ยทำไมตัวเอง กินคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวเขากินเป็นเพื่อนนะ มาเขายืนแอคทำปกหน่อยแล้วกัน อ๋อกินไปเททิ้งไปด้วย โอเคเดี๋ยวเราไป ซื้อของกินก่อนนะครับระหว่างเดินนะ นะก็เล่นได้ลื่นไหลครับผม ซื้ออ่า กินชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยนะครับปึ๊บ เดี๋ยวไป ซื้อไปแล้วไปนั่งกินกับเขาดีกว่า เฮ้ อยู่ โล่งๆนะผมประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเฟรมนะแต่ถ้าทำ story ยี่สิบสามสิบคนเนี่ยก็จะเหลือประมาณน่าจะร้อยปลายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากินเป็นเพื่อนนะ เต็งเอาไหมเนี่ยเขากินเป็นเพื่อนนะ นี่ กินอิ่มไวด้วย โอเคการ์ดจอครับ run ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าตัว เกม FiveM เนี่ยส่งข้อมูลให้การ์ดจอแค่นี้นะเพราะว่าการ์ดจอเนี่ยมันแรง มัน ถ้าอยากให้แบบการ์ดจอ run เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up เนี่ยก็ต้องปรับกราฟิกให้มันสูงมากยิ่งขึ้นหรือไม่ก็ใช้กับหน้าจอความเป็นสูงมากยิ่งขึ้นการ์ดจอมันถึงจะทำงานเต็มนะครับอย่างเช่น adpok จะเปิด เอ็ม เอส เอ เอ เอ็กซ์ แปด ให้ดูนะครับมันก็จะได้ภาพที่สวยนวลละมุนมากยิ่งขึ้นแล้วก็การ์ดจอก็ run เต็มที่เลยนะครับนี่ นี่ครับไม่ต้องใช้หน้าจอ สอง เค ก็ได้นะผม Full เอช ดี ก็ได้ถ้าอยากให้ ตัวการ์ดจอมัน run เต็มที่นะครับเห็นไหมนี่ครับ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเฟรมเนี่ยก็จะ drop ลงมาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรมเลย แต่สิ่งที่ได้มาคือภาพมันจะดูสวยงามดูละมุนมากยิ่งขึ้นนะครับ รู้สึกได้ไหมทุกคนเนี่ยประมาณนี้เลย เอาละคร่าวๆนะถ้าใครสนใจอยากสั่งคอม เล่นเกม ทำงานเทรดหุ้นนะครับก็ทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้นะลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้ หรือว่าอยากได้คอมแต่งสวยๆแบบนี้ครับเอาไว้วางในห้องนอนหรือว่าตั้งโชว์ก็ได้เช่นกันนะครับมีเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิตรับดิช็อปรับ Shopee Separator ถ้าซื้อไปแล้วคอมมีปัญหาภายใน สิบสี่ วันเช็คแล้วอะไรเสียผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็มีของให้ใช้งานระหว่างเราเคลมด้วยมีทีมงาน ไอ ที Support คอยให้คำแนะนำคอยให้การช่วยเหลือเมื่อคอมลูกค้ามีปัญหาผ่านรีโมท ระยะไกลนะครับนี่ถ้าทำไม่เป็น adpok มีทีมงานช่วยเหลือนะครับเอาล่ะเดี๋ยวทีนี้ adpok ก็จะพาไป test เกมอื่นกันบ้างนะครับผมเช่นเกม Hogwarts เกม Warzone นะครับจริงๆสเปคนี่คือเล่นได้อยู่แล้วนะครับแต่อยาก จะไปให้ดูว่าเอ้ยมันจะได้ frame rate ประมาณกี่เฟรมนะครับการันตีนี่คือร้อยเฟรม up เลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูผลการทดสอบเกมอื่นกันบ้างครับ มาทดสอบกับเกม Call of Duty Warzone เลยนะครับความละเอียดหน้าจอปรับเป็น Full เอช ดี ความละเอียดนะครับ Extreme ดี แอล เอส เอส ปรับในโหมด Quality frame rate ที่ได้ครับ อุ้ยชิบหายแล้ว เหมือนจะโดนระเบิดป่ะร้อยเฟรมครับผม โดนป่ะวะอะไรวะนะ ซี พี ยู ทำงาน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอุณหภูมิ ซี พี ยู เย็นมากครับ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ องศาการ์ดจอก็รันประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าชิวๆครับผมเล่นลื่นหัวแตกแน่นอน เล่นกับหน้าจอ สอง เค ได้นะครับ เหมือนไม่มีใครอยู่ข้างล่างผมเนี่ยนะ นะครับร้อยเฟรม เฮ้ยนั่นไง ตายแน่มึง นี่แน่ ได้ยินเสียงได้ยินเสียง แต่ผมไม่น่าจะรอดนะเนี่ย โอ๊ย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 โอ้โหเยอะจัด อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโหมด เอ้าโอ้โหโดนแฮ็ก โดนแฮ็กข้อมูลเพื่อนเอ้ยโดนอีโมปะเนี่ย โอ้ เรียบร้อยแน่เรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้อสยดสยอง แรมเครื่องกินเยอะจัดเลยนะครับ สิบห้า สิบหกกิก เกมตัวนี้คือกินแรมมากครับทุกคน ถ้าใครอยากให้การเล่นเกม ลื่นไหลเฟรมไม่ค่อยกระตุกไม่ค่อยกระชากหรือว่าใครที่แบบ เป็นคนที่เปิดเกมไปด้วยเปิดโปรแกรมอย่างอื่นไปด้วยก็แนะนำเป็นแรมสามสิบสองกิกไปเลยนะครับ ชุบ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  ไปครับ ฟูบต่อเนื่อง เอาหายไปไหนวะ เอ๊ะ แวบแวบ ชู้ โอ้กระโดดสับกระโดดสับกระโดดสับนี่ชนะเฉยโอเคครับผมประมาณนี้เลยมาต่อเกม Hogwarts Legacy กันเลยครับการปรับตั้งค่าคือปรับสุดแล้วก็เปิดแสงและเงาสมจริงด้วยนะมาดู นะครับ Ultra ฟืบแล้วก็ Ray Tracing ครับแสงและเงาสมจริง พอเลยหน้าจอเปิด Full เอช ดี แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส ในโหมด Quality ก็เล่นได้ลื่นไหลภาพสวยงามมากครับทุกคนนี่การ์ดจอก็รันเต็มที่เลยครับ frame rate ที่ได้ประมาณเจ็ดสิบเฟรมนะเพราะว่าเราปรับภาพสวยแสงเงาต่างๆสมจริงนะครับเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราลอง ไปไล่คาถาอาคมสักหน่อยดูสิ ฟืด ไงครับ ภาพสวยงามตรงนี้เหมือนจะมี จระเข้อยู่ปะ เอ๊ะมีจระเข้นะ โอ้โหหลายตัวเลยแหละ อืมอืม เออเดี๋ยวสัตว์คาถาต้องห้ามด้วย โอ้ หกสิบเฟรมตายกี่ตัววะ ตายสองตัวเหรอ นี่อุ้ยอุ้ย โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหจะเจอโอ้โห ลิ้นพิฆาตมาแรงจัดครับทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตกน้ำตกน้ำ สถานะมึนงง อีโหเป็นไงบ้างครับทุกคนภาพสวยงามมาก อืม แบ็คโอ้โห ถ้าบล็อกนี่คือโคตรโหดแล้วทุกคนแบบกระหึ่มอ่ะ แล้วแบบ พอบล็อกแล้วใช่ไหม เออตายเอาตายก่อนจ้อยพอบล็อกแล้วแบบเฟรมร่วงเลยนะ แต่ถ้าแบบใครอยากได้เฟรมเยอะกว่านี้นะครับมองภาพตอนเล่นเกมลื่นๆเนี่ยก็ ไปปรับ Ray Tracing ให้มัน drop ลงหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่านี้คือเน้นภาพสมจริงเลยมันก็เลยเวลาเจอจังหวะ มี ปล่อย skill หนักๆเนี่ยบางทีอาจจะ frame rate ต่ำกว่าหกสิบนะครับ แต่โดยรวมแล้วสเปคนี่คือเล่นได้สบายอยู่แล้วนะครับ
Castle
ตรงนี้มีอะไรปะ
must have been quite stately in its time.
ไม่มีอะไร โอเคเฮ้ยอะไรวะ ทำไมมันขยาย โอ้โหนี่มัน เฮ้ยโอ้โหเวทมนต์คาถาเวทมนต์คาถา โอเคครับ เฮ้ยอะไรอ่ะขโมยเงินขโมยเงินนี่แน่ โอ้หนาวหนาวหนาวผิงไฟสักหน่อยดีกว่าโอ้โหค่อยเย็น โอเคประมาณนี้เลยครับผมเกม Hogwarts เล่นได้ลื่นไหลเลย